วันนี้คิรินใส่กางเกงในไปโรงเรียนวันแรก ไม่ได้ใส่แพมเพิร์สแล้วดูซิว่าตอนเย็นจะเป็นอย่างไร จะใส่ชุดลายสก๊อตสีเขียวหรือไม่คอยติดตามชม คิรินอิน โรงเรียน จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ คิคิวบอกว่าดูสิว่าวันนี้คิรินจะใส่ชุดลายสก๊อตสีเขียวหรือเปล่า คิรินจะฉี่รดกางเกงหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรารอติดตามชมกันว่าคิรินจะใส่ชุดอะไรกลับบ้านตื่นเต้นตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นตื่นเต้นไหม ทำหน้าให้มันตื่นเต้นหน่อยดิลูก คอก็เอียง <laughs> อืม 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 อ๋อนี่คิรินใส่แพมไม่ใส่แพมเพิร์สมาใส่ชุดนักเรียนกลับบ้านเฮ <laughs> เอ๊วันนี้คิรินก็ยังใส่ชุดนักเรียนกลับบ้านเหมือนเดิม วันนี้จะกินอะไรลูก ไม่ต้องตามเขาหรอก ไปเร็วจะเอาอะไรเร็วไม่งั้นกลับบ้านแล้วนะ เอาอะไร รอคิวรอคิวรอคิวก่อน เดี๋ยวรอคิวก่อนลูก ไปไป
กินไม่ได้คุณป้าไม่ขายเนี่ยถามคุณป้าจะขาย
ไป
คุณป้าไม่ขายเป็นหวัด
ไป ไปตรงนู้น
เอานมได้
เก่งจังเลย ใส่ชุดนักเรียนกลับบ้านเก่งจังเลย บ๊ายบายบ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ <laughs>